เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง รอเติ้ลก่อน เอาเติ้ลอยุใส่ยากไอ้เติ้ล
ขามันใหญ่เหรอ
ไอ้เนี่ย
เป็นหลาย
ไอ้
ไปทางนู้นไป
นี่จ้า
อย่า
ถอยไป
อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวจับมันเนี่ยมันสวนกันเลย การมาเกียน
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งหนทาง ไปทางคุณ เอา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 เก่งเก่ง เราจะเกี่ยวปั่นจักรยาน
นานนานบุญโตอย่าไปอย่างนั้น
เอออย่าไปสวนกันลูก ไปเที่ยวไป คุณโตไปมาละ คุณโตคุณกลางโตเกียวก็ไต่เติ้นไปลูกไป พี่ตาไปมั่งออกว่าแห้งเลยไม่กัดไปมั่งป้างออกเลย พี่ตาแย่ๆลูกคุณไม่น้อยเอิ้นกินนมไม่น้อยไปพี่ตาไปคุณไม่น้อยเอิ้นไปกินขนม
ไปทางโน้นไปทางโน้นเลยไป
มาเดี๋ยวมา
ไปเลยไป
มา
โดดจูเก่ง
ไปเที่ยวไป